สวัสดีโป วันนี้วันแรกก็ <laughs> อ่าเดี๋ยวกูมาสอนคลายเส้นอ่าอย่างอย่าง อย่างร่างกายคนเราเนี่ยมันมีกล้ามเนื้อค่อนข้างจะหลายมัด แล้วก็มีพวกข้อต่อ ระหว่างสมมติมีข้อต่อระหว่างไหล่ ข้อศอก เอว ข้อมือ พวกเนี้ยเวลาก่อนเล่นไม่ว่าจะ เริ่มเล่นหรือว่าเล่นมาแล้วก็ตามเนี่ย มันต้องเขาเรียกว่าอะไรผ่อนคลายแล้วก็วอร์ม ให้ถึงหมายถึงว่าให้ข้อต่อของเราเนี่ย มันเริ่มมีการขยับ เพราะอย่างอย่างปูเป็นเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยใช่ไหมแล้วเวลาเรามา weight training หรือว่ามา cardio หนักๆเนี่ยพวกข้อต่อเนี่ยมันใช้เยอะ เราเลยต้องวอร์มนิดนึง คือวอร์มมันจะมีสอง สองแบบคือวอร์มแล้วก็ยืดเส้น คือก่อนเล่นเนี่ยเราจะยืดเส้นนิดเดียว ยืดเฉพาะส่วนที่เราจะบริหาร แล้วก็หลังเล่นเนี่ยก็เป็นการทำ cool down หมายถึงว่ายืดแต่ใช้เวลาค่อนข้างนาน อ่ะเดี๋ยวมาสอนก่อน คือวันนี้นะ วันแรกเลยเป็นวันแรกที่ที่ที่จะเริ่มกัน ก็คือเดี๋ยว ให้หมุนไปหน้า เราใช้เวลา ทำ คลิปนี้ประมาณ กูใช้เวลาน่าจะไม่เกิน ห้านาที แต่ จะให้มึงเนี่ยทำต่อเนื่องเป็นเวลาสักยี่สิบนาที วันแรกนะ เบาๆก่อนนะ หมุนไปข้างหน้านะ หมุนพยายามหมุนให้มันได้เป็นเป็นวงกลมเลยนึกออกปะอย่า พยายามอย่าอย่างนี้ ให้หมุนให้ข้อต่อตรงไหล่เนี่ยเราทำงานได้ ตามครบองศามันเห็นไหม หนึ่งหายใจเข้าหายใจออกตามสบาย มาไปข้างหน้าสิบห้า หก เจ็ด แปด ท่านี้นอกจากเป็นการวอร์มข้อต่อแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นการบริหารไปด้วยในตัวนะอ่ะแล้วก็ข้างหลังสิบสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะแล้วก็พักแป๊บหนึ่งระหว่างพักก็พยายาม สะบัดข้อมือ ขาพยายามเตะอ่าเตะไปนิดนึงอ่า อ่าเราก็หายใจเข้าหายใจออกตาม ตามธรรมชาตินะอย่าไปกลั้นหายใจ เพราะเราถ้าเราเป็นความดันหรือว่าอะไรเงี้ยถ้าเรากลั้นหายใจมากๆระหว่างการเล่นหรือว่าการ cardio เนี่ย ความดันจะขึ้น <laughs> แต่ปูคงไม่เป็นหรอกอ่ะแล้วก็ต่อหนึ่ง สอง สามสี่ห้าวันนี้จะเน้นเบาๆหก เจ็ดเป็นการเคลื่อนย้ายตามข้อต่อมากกว่าแปด เก้า สิบอ่ะต่อหนึ่ง สอง สามสี่สังเกตว่าแค่สองท่าเนี้ยถ้ามึงทำจริงๆอ่ะก็เริ่มเหนื่อยแล้ว แปด นอกจากการเป็นเคลื่อนย้ายข้อต่อเนี่ยเหมือนกัน มันเป็น cardio เล็กๆนะเผาผลาญ แอลกอฮอล์แล้วก็ไขมันที่มึงกินเข้าไปเมื่อคืนด้วยอ่าระหว่างเซตก็ สะบัดอ่า เราทำอย่างนี้สามเซต สามเซตนะ อ่ะไปอีกเหมือนเดิมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กลับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค ลองเซตนี้แหละ ข้อมือเห็นไหมข้อมือมันจะมีข้อต่อลักษณะนี้เห็นไหม เราพยายามค่อยๆสะบัดก่อนเริ่มแรกก็ค่อยๆสะบัดเบาๆให้ข้อต่อเนี่ยมันเริ่มมีการเคลื่อนนะเพราะเวลาเราเราทำ bodyweight พวกนี้ข้อมือไหล่ข้อมือศอกพวกนี้ทำงานค่อนข้างเยอะเดี๋ยวมันจะเจ็บถ้าเจ็บแล้วก็คือต้องพักยาวโปรแกรมที่วางไว้ต่างๆเนี่ยมันมันก็ สูงนะโอเคไปต่อไปท่าต่อไปอันนี้คือท่าท่าแรกในการวอร์มวันนี้จะวอร์มอย่างเดียวเลยวอร์มให้ร่างกายมันเริ่มตื่นตัวแล้วค่อยไปหนักขึ้นหนักขึ้นโอเคนะปู อ่ะต่อไป ถ้าเมื่อกี้ที่เราวอร์มเนี่ยมันจะได้ไหล่ก็คือ deltoid นะทั้งหมดเลยทั้งหน้าข้างแล้วก็หลังอ่ะเป็นการบริหารไปด้วยเห็นไหมเหงื่อคุณเริ่มออกแล้วอ่ะต่อไปจะเป็นการ adduct ระหว่าง อก แล้วก็หลังเป็นการบริหารสองชิ้นแล้วก็เป็นการวอร์มไปในตัวมา ให้กางแขนประมาณนี้ตรงเลยนะกางแขนตรงเลยเข้ามา ออกไป เข้ามา เห็นไหม ประมาณนี้ ออกไป เข้ามา ออกไปเข้ามา หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าหายใจออกสิบครั้งห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคพักเซตเหมือนเดิม ทีนี้มันจะเริ่มตึงๆขึ้นนะ ตึงขึ้นเล็กน้อย อ่าสะบัดไป สะบัดไปเรื่อยเซตที่สองให้มันไวขึ้นกว่านี้นิดนึงลักษณะแบบนี้ หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าสามสิบห้าทีสิบห้าครั้งห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้าโอเค อ่าเซตสองแล้วนะ โอเคสะบัดไปเริ่มเหนื่อยแล้วเหงื่อเริ่มออกอันเนี้ย เขาผ่านได้ค่อนข้างดีเลยนะปูพยายามทำอย่าโกงนะถ้าตอนที่มึงอยู่บ้านเนี่ยกูไม่รู้ว่ามึงโกงไม่โกงนะแต่พยายามทำให้มันต่อเนื่องที่สุดพยายามอย่าพักในช่วงเวลาแค่สิบหรือว่ายี่สิบนาทีเนี้ยทำให้มันต่อเนื่องเพราะถ้าเราต่อเนื่องเมื่อไหร่เนี่ยหัวใจเรามันจะเต้นแรงแล้วมันจะช่วยการกระตุ้น เผาผลาญ ไขมันเรานะเว้ยถ้าเราพักนานเราเลยเริ่มหนึ่งใหม่เนี่ยพยายามระหว่างเซตเราก็พยายาม relax อ่ นิดนึงนิดนึงโอเคเซตสุดท้ายยี่สิบครั้งเซตแรกสิบครั้งเซตสองไวขึ้นสิบห้าครั้งเซตที่สามไวขึ้นอีกยี่สิบครั้งโอเค เหมือนเดิม สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบโอเคสามเซต อ่า โอเค มันจะเริ่มสลับกันระหว่าง อ่าเบาไปหนักอ่าแล้วทีนี้เรามาเริ่มเบาอีกนิดนึงทีนี้ เบาอีกนิดนึง ให้เราถ่างขาไปนิดนึง ถ่างขาไปแล้วก้มมือลักษณะนี้ก้มไป หายใจเข้า หายใจออก ดูหลังกูนะ สังเกตหลังเวลามึงเล่นนะมึงเอาไปหน้ากระจกเลยแล้วมึงดูหลังว่าหลังมึงเนี่ยเหมือนหลังกูไหมกูจะบล็อกหลังไว้อย่างนี้ หลังอย่าค่อมลักษณะนี้นะปะ บล็อกมันไว้ ทางขาเนี่ย ขาของเราเนี่ยให้ประมาณไหล่เรานึกออกไหมครับไหล่เราหา balance นิดนึง ทิ้งก้นใหญ่ๆของมึงลงไปข้างหลังนิดนึงแล้วก็ก้มไป หายใจออก หายใจเข้าหายใจออก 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 หายใจเข้าหายใจออกพอมึงก้มไปเนี่ยตรงนี้มันจะเริ่มตึง hamstring มึงเริ่มตึงก้นมึงเริ่มตึงใช้หลัง lower back เป็นตัว control ขึ้นมานิดนึงท่านี้จะได้เป็น compound หมายถึงว่าได้กล้ามเนื้อค่อนข้างจะหลายชิ้นในการบริหารนะครับ อ่ะหายใจเข้า จังหวะขึ้นให้บีบกระบักแอนอกปั้งเห็นไหม อย่ากระชากนะลงช้าหายใจเข้าขึ้นมาปั้ง ทำอย่างนี้ เซตแรกสิบครั้งเซตที่สอง สิบห้าครั้งเหมือนเดิมเซตที่สาม ยี่สิบครั้ง โอเค พอท่านี้ครบสามเซตพักแป๊บหนึ่งดื่มน้ำ ดื่มน้ำดื่มน้ำอ่า ระหว่างเซตที่พักเนี่ยมันไม่ควรเกินหนึ่งนาทีหมายถึงว่ามึงทำแบบนี้ไป หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกสิบครั้งมึงจับเวลา ดูนาฬิกาว่าสักสี่สิบวิ ถึงหนึ่งนาทีแล้วก็ต่อเนื่องนะครับเพราะถ้าพักนานเนี่ยร่างกายมัน มันก็เริ่มพักเห็นไหมทำสามท่าเนี่ยเหงื่อออกแล้ว โอเควันนี้การบ้านแค่สามท่า ก็คือ อ่าหมุนไหล่ บริหารอกกับหลัง แล้วก็ lower back hamstring ท่านี้ ทำวันแรกเนี่ยนะ ให้ ท่าที่หนึ่ง สามเซต หน้าหลัง สามก็คือหน้า หลังนับหนึ่งเซตครบสามเซต ต่อ สามเซต ต่อ สามเซต ทำอย่างนี้สองครั้ง นะครับพอมึงท่าสุดท้ายแล้วมึงก็พักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ทำต่อเนื่องมันจะเบ็ดเสร็จประมาณยี่สิบนาทีพอดี พอเล่นเสร็จ เมื่อกี้เราบริหารไหล่ บริหารไหล่ ไหล่ถูกปะไหล่ พอเล่นเสร็จให้ยืด ทางขาเหมือนเดิม จับตรงนี้ ดึงมา นับค้างไว้สิบวิหนึ่งสองสามสี่ห้าดึงให้แล้วสักนะให้ให้ หลังไหล่หลังแล้วก็หลังเนี่ยและทิซิมัสเนี่ยมันตึง เพื่อจะผ่อนคลาย กล้ามเนื้อที่เราบริหารไปเมื่อกี้แล้วก็เปลี่ยน นับในใจหายใจเข้าหายใจออกตามธรรมชาติ อ่า ยืดอย่างนี้สามเซต เซตสอง เซตสอง ระหว่างเซตนี้ให้ให้ได้สิบวินะ นับไปดึงให้มันตึง อ่า อ่าสามเซต ทำช้าๆนับในใจช้าๆนับในใจหนึ่งสองสามดึงให้มันค่อนข้างตึง ก็คือมันจะคลายเส้นแล้วมึงจะลดอาการบาดเจ็บลดอาการตึงในวันรุ่งขึ้นได้ค่อนข้างดี และทีนี้ ยืดไหล่หน้าที่เราเล่นเมื่อกี้นิดนึงก็คือให้ไขว้ ไขว้ ไขว้หลังไป แล้วก็ ดึงดึงศอกไปข้างหลังปั้ง ให้รู้สึกว่าไหล่หน้าแล้วก็อกเนี่ย มันตึง ตึงที่สุดเท่าที่จะตึงได้โดยแอนไป นับในใจ สิบวิ ทำเหมือนกันสามเซต ยืดสองท่านี้แล้วไปยืด lower back กับ hamstring ที่เราบริหารท่าสุดท้ายนิดนึง ก็แค่ ขาตรงเลยนะยืนตรงเลยก้มลงไป ให้หลังขาเนี่ยมันตึงที่สุด ลงไปเท่าที่จะตึงได้นับในใจสิบวิเหมือนกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเคเท่านั้น แล้วก็พักเห็นไหม ทำแค่เซตเดียวแล้วเหงื่อเหงื่อกูท่วมเลยรับรองมึงท่วมแน่นอนอันนี้ก็คือแรกๆเลย ค่อยๆทำเริ่มจากเบาไปก่อนพอสักอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ยกูจะเปลี่ยนโปรแกรมให้มึง นะแล้วก็จะหนักขึ้นแล้วก็ควบคู่กับการกินอาหารที่มัน โภชนาการค่อนข้างดีหรือว่ามึงจะกินคลีนก็ได้อันนั้นดีเลยแต่มันจะเปลืองนิดนึงแต่กินได้ก็กินเลยแล้วก็ กินคลีนไม่แนะนำกินให้มันสดใหม่อะอย่าไปแช่ค้างคืนนะคือไปในวันเดียวคือกินให้หมด เพราะไม่งั้นสารอาหารในอาหารเนี่ยมัน มันก็จะน้อยนึกออกไหมครับเออแล้วอย่างที่บอกว่าหลังเล่นเนี่ย หลังเล่นเนี่ย มันมันเป็นการกระตุ้นการเผาผลาญนึกออกไหมปู ถ้ามึงทีเนี้ยมึงมึงหลังเล่นปั้ง มึงไม่กินแป้งเข้าไปไม่กินน้ำตาลเข้าไปร่างกายมันจะเริ่มรันเอาไขมันเก่ามาใช้แต่ถ้ามึงไปกินแป้งไปกินน้ำตาลเยอะเนี่ย มันจะเปลี่ยนจากจากจากจะดึงไขมันเก่ามาใช้เนี่ยมันไปดึงไขมัน มันไปดึงน้ำตาลมันไปดึงแป้งที่มึงเพิ่งกินเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยออกมาใช้ฉะนั้นหลังเล่นถ้าหิวมากๆกล้วยหนึ่งลูก ขนมปังหนึ่งแผ่นพออย่าไปกินเยอะอย่าไปกินข้าวเป็นจานนะ ก็คือหลังเล่นให้กินโปรตีนเนื้อนมไข่ถั่ว เยอะๆแล้วก็ผักนะก่อนนอนตัดแป้งโอเควันนี้ เท่านี้พอลองไปแล้วถ่ายคลิปมาให้กูดูด้วยโอเคสู้ๆมึงสู้ๆ